สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาถ่ายโปสเตอร์ถ่าย วี ที อาร์ ถ่ายหลายอย่างมาก งานนี้เนี่ยจะเป็น festival ที่ใหญ่ที่สุดในไทยในช่วงฮาโลวีนของปีนี้ มาถ่ายกันแบบจริงจังค่ะทุกคน โอ้ยเช้ามากวันนี้อยู่ในห้องน้ำเพราะว่ากำลังไปงานตอนเช้านะคะเดี๋ยวล้างหน้าก่อนดีกว่าทุกคนนะคะ วันนี้เมื่อคืนน่ะทำงานเยอะมากแล้วก็วันนี้ตื่นมาเจออาการหน้าแห้งนะคะแต่ คนถามมาเยอะมากว่าช่วงนี้เนี่ยเอแคลร์ทำอะไรทำไมแบบว่าหน้าแบบดีขึ้นเยอะมาก ง่ายที่สุดนะคุณผู้ชมเริ่มต้นจากการล้างหน้าให้ดีล้างหน้าให้สะอาดนะคะแกจะบอกว่าด้วยความที่ฉันทำงานมาเยอะเนี่ยแล้ววันนี้ผิวฉันแห้งเนี่ยต้องเติมน้ำให้ผิวแต่ว่าต้องล้างหน้าด้วยไงก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ Oxecure Ultra Gentle Facial Cleanser ค่ะก็จริงๆเขามีสองสูตรนะแต่ว่าแต่ว่าเช้านี้จะมาใช้สูตรสีฟ้าให้ดูก่อนละกันนะคะนี่รุ่นนี้เนี่ยสำหรับคนแบบผิวแพ้ง่ายมากๆผิว sensitive สุดๆนะคะ คือมันจะเป็นเจลล้างหน้าที่ไม่ใช่แค่ล้างหน้าแต่ว่าหน้าเรายังคงมีความชุ่มชื้นอยู่ก็เลยชอบนะช่วงนี้ดีมาก เป็นไงล่ะ ล้างเสร็จแล้วผิวชุ่มชื้นเลย
ที่นี่มีผีด้วยล่ะเอ้ยกันน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาจริงๆนะที่ผ่านมาอยู่หน้าเซตคือน่ากลัวมาก
อุ้ยเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีมาก
เอาตั้งแต่ผีคิ้วโก่งใส่ฝ่อสะบัดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาถ่ายโปสเตอร์ถ่าย วี ที อาร์ ถ่ายหลายอย่างมาก สิ่งที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ทุกคนเราอะถ่ายตัววิดีโอไปแล้วแล้วก็ถ่ายตัวภาพนิ่งไปแล้วนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องรอค่ะรอพี่ๆเขาถ่ายกันอีกนะคะก็มีเวลาว่างก็เลยถอดผมก่อนเพราะตอนนี้ผมเราหนักมากนะคะวันนี้ผมก็เนรมิต by ทำกินแฮร์ค่ะนะคะวันนี้ไม่มี
ครับพี่แฮ ไป
how to นะเพราะรู้ว่า how to นี้ไม่มีใครเอาไปแต่งตามอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ทำ how to อ๋อแล้วแกเป็นผีเขาด้วยเหรอ
อ๋อ
จบตอนนี้นะคะเรารอพี่นัทถ่ายซึ่งพี่นัทอ่ะ
อุ้ยพี่นาสวยมาก
สวยมากอีดอก
พี่นาสวยมากคนลุกเลย
อย่าเพิ่งฉีดเดี๋ยวค่อยฉีดตอนไอ้นี่ตอนถ่าย
ฉันงงมากว่าทำไมมันมีผีแต่งสวยแบบนี้ไม่เห็นบอกกันเลย
แกก็สวยค่ะ
แล้วทำไมบอกกูแต่งผีๆอย่างงี้กูงง
ก็เป็นอย่างนั้นแหละตามภาพตาม feel
ทุกคนสวยกันหมดยกเว้นกูตอนนี้
อืมแต่มีพี่ตูนคนเดียวที่หน้าสด อันนั้นงบหมด
พี่ตูนหน้าสดนะคะ
พี่ตูนหน้าสดนะครับฝากกระจายข่าวด้วย
ฝากกระจายข่าวด้วยค่ะ เซตวันนี้จะมีสองอย่างก็คือเซตที่เป็นวิดีโอจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเซตที่เป็นภาพนิ่งก็จะอยู่ในห้องนี้เขากันไว้เป็นโซนค่ะทุกคนโอ้โห เซ็กซี่มาก อันนี้ก็ผีเซ็กซี่แล้วยังเขามีเลือดด้วยค่ะทุกคนข้างหลังโตมาก อืมเซ็กซี่มากแค่เงาก็คือเซ็กซี่แล้ว
จัด
นี่ทีมงานคือคุณภาพมากนะคะ เลิศด่าทุกคน
ได้เลยพี่มิกมา
แล้วผีอะไรมันเซ็กซี่ขนาดนั้นนะ
นำเป็นฆาตกรเอแคร์
อ๋อเป็นฆาตก
นี่มีเลื่อยด้วย
ร อุ๊ยคอนเทนต์แรงมาก กูจะเฉือนหีมึง <laughs> แกภูมิใจปะ
ภูมิใจไหมแคร์จะบอกว่าเราเต็มที่มากเพื่อปาร์ตี้ครั้งนี้เรายอมเหนียว
แกแต่ว่าปาร์ตี้เราจะใหญ่ที่สุดเลยนะ
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีฮาโลวีนมา
อุ้ยแก
ที่เป็นแบบคอนเสิร์ต
แกว่าคนจะอยากมาไหมงานนี้
อยากมาแน่นอนเพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเรียกร้องว่าอยากมางานวันเกิดเรา แต่เนื่องจากงานวันเกิดเราเนี่ยมัน
เออ
private หลายรอบแล้ว งานนี้ก็จะเป็น
เออ
feel ที่แบบว่าอยากให้ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนทุกคนที่แบบว่าอยากมาร่วมงานปาร์ตี้ของเราเนี่ย
เออ
ได้มากัน
นั่นไงล่ะ
แล้วเราก็จะมีผ่าหีกันสุดตรงนี้ด้วย
โอ้โหฝั่งบ้านเอลลี่แต่งหน้าแรงมากแล้วไหนใครปล่อยข่าวว่าแกหน้าสด
ไม่ได้แต่งค่ะ หน้าสดค่ะ
ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะแต่งเป็นนักฆ่าหรือนางรำหรือแม่มด
เออ เออ
ลองหน้าสดเป็นเอเลี่ยนแบบฉันมา
อ๋อนี่คือบอกเป็นไกลๆว่าถ้าใครอยากจะมาคอนเซปต์งานของเราสามารถแต่งแบบนี้ได้เลย
ใช่ คือชุดน้อยหน้าน้อยผมน้อยได้เลยแบบทีมกูทีมเอลี่
เฮ้ยพูดตรงนะว่าถ้าแต่งแบบพี่ตูนจะมางานง่ายเพราะว่าสะดวกไม่ต้องอย่างฉันน่ะลำบากเพราะต้องโฮชุดโฮอะไรเออเต้นไม่สนุกกินเหล้าไม่มันแต่ว่าของพี่ตูนคือ
สุดไทยอะไร เออ
ก็เนี่ย
เฮ้ยไอเดียกันดีมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาเป็นฟอร์มว่ามาในงานแล้วเมา
เออ
ก็จะเป็นแผลตามตัวตามหน้า
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าชุดนี้ไอ้แคลร์เคยใส่หนึ่งครั้ง
เออ
ตอนงานลอยกระทงใส่ประมาณชั่วโมงนึงเนอะถ่ายแบบหน้าวัดพระแก้วตอนคืนแล้วฉันประกาศขายไปแล้วแต่ก่อนชุดสวยมากนะมันเป็นงานปักแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ จริงเขาตัดดีมาก
แล้วเป็นสีขาวสวยมากประกาศขายไปในราคาพันห้า
ใช่ เออ
ชุดฉันตัดมาแพงมากไม่มีใครซื้อแล้วอยู่ๆก็ได้มาถ่ายงานนี้พัมกี้ก็เลยเสนอไอเดียว่า
เออ ให้ดูเป็นเผาๆนี่ก็เลยเอาไฟเผาเลยนะ
นี่คือไฟเผาจริงเหรอ
ไฟเผาจริง
แล้วทำไมมันสีมันดูเก่าจริงแล้วมันเป็นสีขาว
อ๋อเคล็ดลับของการทำชุดผีอะคือการเอาชุดอะไปแช่กาแฟ
เออ ไว้บอกได้เหรอเคล็ดลับฮอลลีวูด
บอกได้เลยให้รับฮอลลีวูดให้รับรัชดาลัย
ก็คือเอากาแฟมาต้มกับน้ำใช่ไหมแล้วก็ย้อมชุดทั้งชุดเลย
ต้มและแช่ ใช่มันก็จะดูเหมือนแบบ
ให้มันดูเก่า
อยู่ในโรงอะอยู่ในดินอยู่อะไรอะไรมาแล้วเราก็เติมด้วยแบบ
เออ
texture การเผาการอะไรเห็นไหมมันดูเป็นไหม้ๆเหมือนจริงมาก
เออแต่มันเหมือนจริงมากเลยนะ มันเหมือนชุดอะไรรู้ปะชุดที่เขาไปขุดเจออะ
คืออะไร เออ
แกเคยเห็นไหมแบบในประวัติศาสตร์ที่เขาขุดเจอชุดหรือว่าเจอชุดเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันยังเหลืออยู่คืออะไรรู้ปะเลื่อม
เออ เลื่อม
แกมันเหมือนมากมาให้แบบ รายละเอียดที่เหมือนมากแก
เออ ส่วนผมหัวก็เป็นแบบชฎา
นี่
นี่ชฎาทำจากผมเลยค่ะ
แรงมาก
แต่พวงมาลัยเนี่ยเก่าไม่ได้เอามาจากศาลนะทำขึ้นมา
ทำขึ้นมาให้มันดูเก่าอีกนะ
ใช่
ทำไม่ได้นะสิ
อืมมีซีนใหญ่
พี่จะโชว์ให้ทีสองที
ซีนพี่นัทใหญ่มากเลยถ่ายนานมากมันเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เป็นแม่มด
ทำไมต้องอยู่ในโรงอ่ะ
เออ not make sense ถ้าในโรงมันจะเป็นแดร็กคูล่าแม่มดไม่ได้อยู่ในโรงนะฉันว่าน่าจะเป็นภาพรวม <laughs> เป็นแม่มดด้วย ไม่ได้แค่มดธรรมดา แล้วก็เป็นไก่
แม่มดไก่ แกใช้เจลหล่อลื่นอ่ะ
แป้งเปียกค่ะ
จบก็มีคนปล่อยข่าวว่าแกใช้เจลหล่อลื่น
ถ้าอีความคิดปล่อยข่าวเดี๋ยวจะเล่าเวอร์
เก๋อ่ะ
แต่แกลองทำอย่างนี้แกลองทำอย่างนี้สามนิ้วขึ้นมา แล้วแกเอามืออย่างนี้รูด
จบ ซีนนี้ก็ใหญ่เหมือนกันทุกคนเป็นซีนที่พี่เอิร์กเดินลงมาแล้วไม่รู้เลยว่ามีสาวนักฆ่าอยู่ใต้บันได detail ของศาลของเรานะฮะ ก็เก็บไปหมดบางส่วนแล้วทุกคน มา กับข้าวห่อวันนี้มามาไปมามามาทำมาเสิร์ฟนะคะ
ใช่
ไหนมาตักให้ดูหน่อยอุ้ยวันนี้คือแบบ
จากข้างล่างสิโกยสิโกยข้างล่าง
โกยเลยโกยโกยเลยอุ้ยน่าทานมากวันนี้อิ่มท้องแล้วค่ะทุกคนล่าสุดมีทอดสดนะคะทอดมันปลากายเนี่ยทุกคน
ปลากายแท้นะคะ
ว้าวได้เวลาเบรกกองพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อาม่าตีเองเลยนะคะ ถ้าแกเจอแม่มดแกคิดว่าแกจะทำไง
ขอพลังวิเศษ
ฉันจะให้พลังก็คือ กินเท่าไหร่ก็ไม่ขี้
จบ ปีเสียพลังปีเสียตอนเด็กกลัวผีอะไร
จริงๆว่าตอนเด็กอ่ะฉันชอบโดนทำโทษโดยการถูกขังในห้องน้ำฉันก็เลยจะกลัวความมืด
จริงปะเนี่ย
ใช่เพิ่งจะมาสามารถนอนปิดไฟได้ไม่กี่ปีมานี้ตอนโต
เวอร์
จริงอ่ะตอนเด็กอ่ะดื้อซนหรืออะไรเงี้ยจะโดนจับขังในห้องน้ำแล้วปิดไฟพอมันมืดเราก็จะจินตนาการว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอะไรต่างๆเงี้ยกลายเป็นว่าอันนี้มีปมจะบอกว่าพ่อแม่ที่ดีไม่ควรทำแบบนี้เลยนะจริงๆ
เออ
ทำให้นาเป็นคนกลัวความมืดแล้วเวลานอนอ่ะก็ต้องเปิดไฟตลอดเวลา
แกเอ็นดูอ่ะคือเฮียโกนอ่ะ
แม่กลัวเหรออันนี้มึงด่าแม่กูเหรอ
เออ ไม่ใช่
ด่าแม่
ไม่ถือ story อ่ะยังไม่ต้องกลัวอะไร
คือถ้าถามฉันนะบ้านฉันไม่มีไฟฉันก็เลยไม่เคยกลัวความมืดเลย
โอ้ยไม่เป็นไร
โอ้ตาเอ็นดู
ฉันอยู่ต่างจังหวัดน้ำไฟเข้าไม่ถึง
โอ้ย
แล้ววันที่ฝนตกหนักๆถ้าอยู่บ้านเก่า
แกร้องไห้ปะ
คือมันเจ็บใจนะชีวิตเรามันรู้สึกว่าต่ำต้อยกว่าคนอื่นอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่วันนี้ฉันสู้
สู้เพราะอะไรคะ
ฉันสู้เพราะว่าอะไร
เอา
มึงขายอะไรเนี่ย
แล้วมึงสู้เพราะอะไรอ่ะ
มึงขายอะไรอะ
เจลล้างหน้า Oxecure
ฉันสู้เพราะว่าฉันอยากมีผิวหน้าที่ดีเกี่ยวปะ
แกไม่ใช่ Oxecure ล่ะ
ฮะเข้าได้เลยเหรอ
การถ่ายแบบกันดีกว่า
ไม่รู้จัก Oxecure เหรอวะ อ่ะลองแสงนะคะตอนนี้ลองแสง
อุ้ยอยู่เลยแม่
อยู่เลยได้ครับที่ต่อออกเสร็จแล้วเนี่ยสวยมากเลยหยิกเอาอยู่
อยู่ไหน สวยมาก
อืม
นางพญาแม่โอโลดคลองโลกไปเลยพี่นัท
สวยมาก
feel พลังนะ feel พลัง
feel พลังตาดุ feel พลังคลองโลกสวยมากพี่นัทสวยมาก
เอเค ฟุตซ้อนกูอีกละ
สวยกว่าพี่นัทไม่มีแล้วนะฉันบอกเลย
อ่ะพัมคิน
ลด
บิวไปฉันถ่ายละ
พี่นัทลดพี่นัทลองเอามือลงลองเอามือนิ่งๆยืนตรงๆทรงพลัง เลิศเลิศ
ใส่สบงทรงพลัง
โอ้นี่อันนี้ดีอันนี้ดีพี่นัทอันนี้
เออล่ะ เฮ้ยอาม่าเป็นคนดึงเส้นให้เองเลยนะคะ
เอากี่จับ
มาหนูเอาสองจับโอ้โหมายุ่งมากตอนนี้นี่เขาอยู่หม้อหนึ่ง บรรยากาศการเชียร์นะคะ
หล่อนหล่อนค่ะแต่ว่าหล่อนต้องเอาหน้ามา
อืม
มามาหน้ามาหน้าโค้งมันเยอะเกินเมื่อกี้โค้งมันเยอะเกินก็มึงบอกไม่มีอ่ะ
แหกหีเป็นตัววีเลยแหกหีเป็นตัววีใส่กล้อง
เออ
อย่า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 
แหกหีเป็นตัววี
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
ไข่ไข่ไข่เลียด
สุดท้ายของคลิปนี้นะคะทุกคนเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาหน่อยพี่นัท
สำหรับตัวนานาจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่จะมีคอนเสิร์ต
เออ
แล้วก็คือเราเคยจัดปาร์ตี้วันเกิดกันมาอันเนี้ย
แล้วมันสนุกมาก
อื
มันจะเป็นปาร์ตี้เหมือนกับปาร์ตี้เราเคยจัดแหละแต่ว่าทุกคนได้มาร่วมด้วยกัน
ม เออ
ใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะไปฮาโลวีนที่ไหนก็ไปอีกหนึ่งที่นะอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาแต่งตัวกันจัดเต็มมาสนุกปลดปล่อยความเป็นผีของตัวในตัวเราออกมา
ใช่ ใช
และแน่นอน่กิจกรรมในงานก็คือมีรักมากมายมากมายมากมายหลายอย่างแน่
<laughs> ได้เห็นเหล่าตัวแม่แบบที่ทุกคนเคยเห็นอยากเห็นกัน
อ๋อ แล้ว เราจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวมีอะไร
แขกพิเศษที่เรายังแบบบอกไม่ได้
ใช่รอซื้อบัตรกันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าถึงบ้านแล้วนะคะเหนื่อยมากมาเมาท์มอยกันหน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยงานที่มันเกิดขึ้นมันคืองานอะไรลักษณะไหนนะคะแกแต่ว่าระหว่างเล่าอ่ะฉันเหนื่อยมากขออนุญาตเช็ดหน้าไปเล่าไปแล้วกันนะคะทุกคนค่ะเรื่องราวมันคืออย่างนี้ทุกคนจำได้ไหมว่าตั้งแต่วันเกิดของเอแคลร์ที่เอแคลร์จัดไปในปีนี้นะคือธีมสงกรานต์ที่แบบหลายๆคนอ่ะอยากมากันคืองานอ่ะมันสนุกมากหลายๆคนอ่ะ ดี เอ็ม มาเยอะมากว่าขายบัตรไหมอยากไปอยากมีส่วนร่วมอยากเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้อะไรเงี้ยซึ่งจะบอกว่าเราไม่ได้ขายเพราะว่ามันคืองานภายในทุกคนพอถึงงานวันเกิดของพี่ตูนที่เป็นธีมเอเลี่ยนงานมันก็แตกไปแบบในอีกแบบหนึ่งอีกหนึ่งสไตล์ของงานปาร์ตี้ที่แบบหลายๆคนอยากมากันใช่ไหม ตัดมาที่งานของพี่นัทนิสามณีโอ้โหเป็นไวรัลเป็นข่าวข่าวทั่วฟ้าเมืองไทยเน็ตไอดอลรวมตัวกันมางานเหล่าคนดังเซเลบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่แบบปังมากและแบบโอ้โหเชื่อว่าหลายๆคนอยากมากันเหลือเกินนะคะหรือว่าจะเป็นงานของพี่มิกก็ตาแตกมากคนอยากมากันเหลือเกินนะคะทุกคนทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอาโจทย์ข้อนี้โจทย์ที่ทุกคนโอ้ แกแบบนั้นก่อนจะเล่ากูท้อมากเลยกูต้องเช็ดทั้งร่างกายเลยค่ะทุกคนมีเท้าอีกแล้วที่ยังไม่ได้เช็ดมันก็เป็นโจทย์ที่หลายๆคนอะวาดฝันกันมาว่าโอ้พี่ถ้ามันมีงานมีอีเวนต์อะพี่จัดเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่ให้เหล่าแฟนคลับแบบพวกหนูเนี่ยไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตั้งคุยกันว่าเออทำไมเราถึงไม่มีงานที่สำหรับเป็นการตอบแทนให้ทุกคนที่แบบติดตามเรามาอย่างเงี้ยได้มาร่วมสนุกกันได้มาจอยกันได้รวมตัวแม่เข้ามาอยู่ในงานอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งวางโจทย์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจึงเป็นที่มาของการจัดงานในครั้งนี้เราอยากมีปาร์ตี้เป็นของตัวเองที่จะได้เชิญเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้เนี่ยมาในงานปาร์ตี้ของเรางานอะไรดีวะที่มันเหมาะกับการที่แบบจะชวนเพื่อนๆเล่าก่อนว่าแก๊งหิ้วหวีของเอแคลร์เนี่ยชอบเทศกาลฮาโลวีนมากซึ่งปกติเนี่ยทุกฮาโลวีนเนี่ยเราจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันเพราะว่าที่นั่นเขาจัดกันยิ่งใหญ่ทั่วทั้งเมืองคนออกมาแต่งตัวกันถึงแม้ไม่แต่งตัวคนก็ออกจะมาเที่ยวกันแบบสนุกมากเฮฮาปาจิงโกะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีเทศกาลพูดง่ายอยากมีงาน fest เป็นของตัวเองอะงาน festival ขนาดยิ่งใหญ่แบบบิ๊กบึ้มอะอยากมีเป็นของตัวเองอยากมีคอนเสิร์ตอยากมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นความฝันของพวกเราตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันประจวบเหมาะหลายๆอย่างมารวมตัวกันทำให้เราได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเฉลยให้ละกันนะคะนี่เป็น cleanser รุ่นใหม่นะคะจากทาง Oxecure ทุกคนค่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแคลร์เนี่ยเป็นตัวแม่ Oxecure มากคือเป็นแฟนคลับเขาทุกอย่างไม่ว่าเขาจะออกผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาดิฉันก็ต้องเป็นคนแรกๆต้องไปซื้อมาลองก่อนทันทีที่เข้าบูธวัตสันจะได้เห็นมันวางจำหน่ายปุ๊บต้องซื้อมาลองก่อนเลยค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยเป็น cleanser ที่ดีมากๆมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ช่วยในการดูแลผิวเราได้ดีเลยแหละทุกคนค่ะเพราะว่านอกจากทำความสะอาดแล้วนะทั้งสองสูตรนี้นะทุกคนค่ะยังช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณเราด้วยสูตรที่แคลร์ใช้ไปเมื่อเช้านะคะทุกคนตัวนี้นะคะคือ Oxecure Ultra Gentle Facial Cleanser ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะมันเป็นสูตร for sensitive skin ค่ะทุกคนค่ะนี่ดูสูตรตรงนี้นะเออสูตรสีฟ้าจะไม่ง่ายเป็น cleanser ที่สามารถใช้ได้ทุกผิวเลยหลังใช้ตัวนี้ในการล้างหน้านะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสะอาดหมดจดแต่ในขณะที่เรากำลังล้างเนี่ยช่วยปลอบประโลมผิวนะคะให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นเหมือนเติมน้ำให้ผิวค่ะผิวไหนก็ใช้ได้ค่ะทุกคนพูดง่ายๆนะทุกคนค่ะเป็น cleanser ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายจากทุกสาเหตุเหมาะสำหรับใช้ทุกวันและทุกวัยค่ะทุกคนแน่นอนแหละเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Leave and Lock สะอาดหมดจดแต่เก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยอย่างยาวนานเลยค่ะนี่เขามีคำเคลมนะคะว่าความชุ่มชื้นที่ว่านี้เทียบเท่ากับความชุ่มชื้นของน้ำอื เห็นไหมล่ะ แล้วก็มี protection and more skin ค่ะ ปกป้องผิวจากทุกสภาวะ ฟื้นฟูนะคะ ด้วยการเติมผิวทุกครั้งที่ใช้ค่ะ ผสานด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ โอ้โห จากประเทศเยอรมัน เพื่อประสิทธิภาพที่มันยังคงยาวนานนะคะ แล้วก็สูงสุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ในขวดนี้ค่ะ ฟังแล้วมันดูน่าเบื่อเดี๋ยวจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะคะทุกคนค่ะ เมื่อเช้าที่ใครเลือกใช้สูตรนี้ให้ดูเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ใครทำงานหนักมาก ต้องตื่นเช้านอนดึกอย่างเงี้ย โอ้โหแบบจนผิวมันสวิงจนเกิดอาการแห้งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรู้เลยว่าการถ่ายโฆษณาในวันนี้ไอ้ใครต้องใช้หน้าทั้งวัน ดังนั้นเนี่ยถ้าหน้าไม่ชุ่มชื้นเพียงพอเนี่ยไม่สามารถแต่งหน้าอยู่ได้ทั้งวันนะก็เลยต้องใช้สูตรนี้เพื่อเป็นการเติมน้ำให้กับผิวแล้วก็ลดอาการผิวแพ้ง่ายต่างๆ จากวันก่อนๆที่เราทำมานะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นเจลล้างหน้าแหละทุกคนขาที่ทำความสะอาดคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้เลย ด้วยค่า พี เอช balance สูตรเฉพาะสำหรับผิวแพ้ง่ายจริงๆค่ะ เอาจริงนะ ผิวทุกประเภทสามารถใช้ได้เลย ประสิทธิภาพเนี่ยเขาสูงมากๆ แล้วก็มีสารสกัดต่างๆที่ดีมากๆ ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งตึงเลยทุกคนโหแล้วก็ในขวดนี้เนี่ยใส่เทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยชั้นสูงมาเลย แล้วก็มีสารสกัดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมขาจากประเทศเยอรมนีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมนะคะที่เขาคัดสรรมาอย่างดี เยอะมากทุกคน เอาพูดง่ายๆนะ สารสกัดเหล่านี้ช่วยให้เราเนี่ยลดอาการระคายเคืองของผิวได้เป็นอย่างดีมาก พอผิวเราชุ่มชื้น เพียงพอเนี่ยมันจะดูกระจ่างใสขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะทุกคน ใครที่แบบแพ้ง่ายนะอยากเติมน้ำใช้ตัวนี้ก่อนได้เลย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะที่ใครจะใช้คืนนี้นะคะทุกคนก็คือสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะคือ
Oxecure Acne Clear Facial Cleanser
สูตรสำหรับ for acne prone skin ค่ะทุกคนค่ะพูดง่ายๆนะไอสูตรเนี้ยแบบเหมือนคนแบบแพ้ง่ายต้องการเติมน้ำแต่สูตรเนี้ยสีเขียวก็บอกอยู่นะคะ ชื่อเนี่ยคนเป็นสิวนี่ดูสีก็รู้แล้วทุกคนคือวันนี้แต่งหน้าหนักใช้หน้าเยอะมากจากเมื่อเช้าก็ต้องมาดูแลรักษาหน่อยเพราะว่ารองพื้นหรือว่าอายแชโดว์ต่างๆมันอุดตันผิวได้ไงก็มารักษาสิวนะคะฆ่าเชื้อสิวกันหน่อยค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะฆ่าทุกสิวผิวไม่เอียดลบรอยสิวได้จริงนะ แต่ว่าผิวเนี่ยยังชุ่มชื้นได้อยู่ สิวไหนก็เอาอยู่ สิวฮอร์โมนเอ่ยสิวแพ้พวกแมสเอ่ยแพ้ฝุ่น สิวผด สิวเม็ด สิวผื่นใช้ได้ทุกผิวเลยทุกคนสูตรนี้ฟังนะ สยบทุกสิวเพื่อผิวสวยนุ่มชุ่มชื่นค่ะ แน่นอนยังมีเทคโนโลยี Leave and Lock นะคะ สะอาดหมดจดค่ะ แต่ยังเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยอย่างยาวนานเหมือนเดิมนะคะ คอนเซ็ปต์เขาดีมาก ตัวนี้นะคะเขาใส่เทคโนโลยี Dry Acne No Dry Skin ค่ะทำให้สิวแล้วก็พวกรอยสิวต่างๆเนี่ยหายอย่างมีประสิทธิภาพพูดง่ายๆนะ ที่เลือกใช้ตอนนี้เพราะอะไรป่ะนี่กลับบ้านมามีสิวหนึ่งเม็ดตรงนี้เว้ยก็ต้องสยบสิวหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้โอ้โหแบบรองพื้นเรารองพื้นกันมายาวนานนะก็ต้องใช้สูตรนี้เพราะอะไรเก็บความชุ่มชื้นได้อยู่หลังใช้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะ น่าจะชุ่มชื้นเด้งฟูเลย ทุกคนเห็น final คลิปแล้วแบบดีใจมากๆเลยนะคะ จะบอกว่า โอ้โห แบบแค่ดู teaser ของงานนะ ก็จะอยากมาปาร์ตี้กันแล้วใช่ไหมคะทุกคนค่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะ ตอนนี้บัตรขายแล้วนะคะ รอบ Early Bird อยู่เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดตัวรายชื่อแขกรับเชิญที่จะมาขึ้นคอนเสิร์ตในงานครั้งนี้นะคะ ทันทีที่มันมีการเปิดตัวแขกรับเชิญเนี่ยอาจจะต้องขึ้นราคาบัตรเป็นราคาเต็มนะ ไม่พันสองก็พันแปดดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้รีบซื้อด่วนเลยนะคะ จิ้มลิงก์ไปซื้อข้างล่างได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าในงานมีทำอะไรบ้างนะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ หรือว่าเป็นงานประมาณไหนนะคะ บอกก่อนได้เลยว่าเป็นงานปาร์ตี้ที่รวมตัวคนที่เหมือนเหมือนกันรักความสนุกเหมือนกันมารวมตัวกัน ได้แต่งตัวแบบแปลกๆแน่นอนค่ะ เอางี้ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทำคลิปเป็นคลิปแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคนว่าในงานมีอะไรบ้างค่ะ